สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาที่ตำบลนครเจดีย์อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนให้ท่านผู้ชม ชมในส่วนของบริเวณบ้าน ที่ผมดูเนี่ยคอมแอร์เนี่ยทั้งหมดสามเครื่องนะ หมายความว่าบ้านหลังนี้มีการติดตั้งแอร์แล้วนะครับสามเครื่องเลยแล้วก็มีการติดตั้งลูกกรงเหล็กเนี่ยนะครับบังเอิญเจ้าของ ยัง เดินทางมาไม่ถึงนะอาจจะติดธุระเนี่ยนะครับอันนี้ผมขอเก็บภาพในส่วนของภายนอกฝากท่านผู้ชมนะครับแล้วในส่วนของเนื้อที่นะครับสังเกตเสานะฮะตรงมานี่เลยนะเออเนื้อที่ของบ้านหลังนี้ทั้งหมดแปดสิบตารางวานะครับนี่นะแล้วก็ในส่วนของคุณลูกค้าเนี่ยที่กำลังมองหาบ้านไว้พักผ่อนด้วยแล้วก็เออทำเลค้าขายเนี่ยโอ้ถือว่าเหมาะเลยเออเนื่องจากว่าด้านหน้าติดถนนสองเลนนะครับนี่นะที่มีรถวิ่งนะฮะ อ่าถือว่าทำเลดีมากๆเลยแล้วก็ในส่วนของแนวเขตเราตั้งแต่ตรงนี้นะด้านหน้าเป็นของเพื่อนบ้านนะแนวเขตเรามานี่เลยความกว้างจากตรงนี้นะฮะไปชนกำแพงอยู่ที่สิบสามเมตรนะครับ นี่นะลักษณะบ้านเป็นบ้านทรงจั่วนะครับ นี่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเอ่อเนื้อที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกตารางเมตรนะครับ นี่นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็มีการติดตั้งอ่าคอมเนี่ยนะ นี่แอร์ แล้วก็สามารถเดินเข้าไปในบ้านได้เลย เนี่ยมีประตู เอ่อด้านข้างด้วยนะครับ อ่าเจ้าของอาจจะติดธุระนะ เนี่ยนะฮะแล้วก็ในส่วนของจากพื้นถึงด้านบนเนี่ยอยู่ที่สองเมตรสามสิบนะครับก็สามารถถอยรถเข้ามาจอดได้เลยแล้วก็ในส่วนของหน้าบ้านก็มีการติดตั้งนะฮะลูกกรงเหล็กเนี่ยนะครับอีกหนึ่งชั้นนะ แล้วก็พอเดินออกมา ด้านหน้าเป็นถนนลาดยางนะครับส่วนการเดินทางนะครับโรงพยาบาลป่าซางเซเว่นแล้วก็ตลาดสดเนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงแค่สามนาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับแล้วก็ความสูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเมตรนะครับนี่นะส่วนราคานั้นเจ้าของทรัพย์เปิดไว้ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับตรงนี้เป็นบริเวณเนื้อที่หน้าบ้านนะความกว้างอยู่ที่เจ็ดเมตรนะครับมาถึงนี่นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นถนนสองเลนนี่ สำหรับคุณลูกค้าที่มีความสนใจเนี่ยเรียนเชิญเลยแล้วก็เป็นถนนเส้นหลักด้านหน้าเนี่ยนะครับก็ซ้ายมือก็ไปในส่วนของอำเภอบ้านโฮ่งส่วนขวามือ ไปตลาดบ้านแซมนะครับขวามือเนี่ยนะ แล้วก็ลักษณะบ้านเนี่ยนะฮะเป็นบ้านทรงจั่ว เนี่ยเนื้อที่เหลือๆเลยทั้งหมดแปดสิบตารางวานะส่วนด้านข้างนี่เป็นของเพื่อนบ้านนะเนี่ยที่ก็ถมไว้เนี่ยนะฮะ ของเราก็ตรงไปแล้วก็ไปหยักตรงนู้นนะครับแล้วก็ตรงขึ้นไปท้ายแปลงเลย เนี่ยนะฮะเจ้าของทรัพย์เปิดราคาไว้ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับ นี่นะ อ่าเหมาะเลยสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านเอาไว้พักผ่อนด้วยแล้วก็ค้าขายด้วยเนี่ยโหเรียนเชิญนะครับ นี่นะ อ่าพิกัดอยู่ที่ตำบลนครเจดีย์อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม นี่นะในส่วนของหน้าบ้าน เจ้าของอาจจะติดธุระน่ะเอออันนี้ผมคอยนานแล้วเจ้าของยังไม่มานะ อันนี้ก็ในส่วนของด้านข้างนะครับ แล้วก็ท้ายแปลงอะ เดินมาให้ท่านผู้ชมชมสักนิดนึง ผมดูจากแนวเขตอ่าซึ่งมันมีหมุดเนี่ยตรงนี้เป็นติดตั้งเครื่องปั๊มน้ำนะครับห้องนี้นะเมื่อกี้นี่ผมเข้าไปดูแล้วเป็นห้องเก็บของแล้วก็ติดตั้งเครื่องปั๊มน้ำอันนี้ก็เป็นในส่วนของหลังบ้านนะ เนี่ยจะมีถังเก็บกักน้ำเนี่ยนะฮะด้านหลัง แล้วก็แนวเขตอ่าที่ผมสังเกตดูนี่ จะมีเสาปูนเนี่ยนะฮะเนี่ยตรงมานี่เลย อ่าแล้วก็น่าจะมาชนตรงนี้เนี่ยนะครับ อ่าทั้งหมดแปดสิบตารางวานี่ อ่าสำหรับคุณลูกค้าที่มีความสนใจเนี่ยเรียนเชิญเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงเพื่อประกอบการตัดสินใจครับผม ไปก่อนนะครับ